มาแล้วครับโปรแกรมศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 50 ครับวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ โอ้สัปดาห์ที่ 50 แล้วนะ 50 นัดผ่านไป อ่ะ50 นัดกำลังจะมาถึงนะครับ คู่ 1 คู่ 2 MMA นะครับ คู่ 3 เนี่ยเป็นมวยหญิงชบาแก้วสอแก่นจันชัย เจอกับรีเบคกาวัตฟอร์ด นี่นี่นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ชบาแก้วนี่ครั้งแรก น่าจะครั้งแรกทั้งคู่นะครับ ปีใหม่มรัตนบัณฑิตนะครับ เจอกับทางด้านฟาแฮม กิลาตินะครับจากอิหร่าน นะฮะปีใหม่ไฟต์ที่แล้วโชว์สวยนะ ชนะคู่ชกมา เลนนี่บาซี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ คนนี้แหละที่ชนะไอ้นั่นน่ะ ชนะนนทกิจอะจำได้ไหม เจอกับซอลินอูจากเมียนมานะครับ ริคาโดบาโวครับไฟต์ที่แล้วนี่พลิกนรกพลิกวินาศสันตโลครับ โดนนับกลับมาชนะน็อก เจอกับทางด้าน มาฟอนเบก คาโครอฟนะครับมวยใหญ่อะ161 ปอนด์อะ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ เจอแหลมสิงห์สอเดชพันธ์นี่ครั้งแรกทั้งคู่นะครับ วินสิทธิ์เจนิมครับ เจอเมาคีชอจรบุญนะครับ เมาคีครั้งแรก โชคปีชาพีเคแสนชัยครับ เจอซื่อสัตย์มานพยิมครับ ครั้งแรกทั้งคู่ เป็น 2 นักชกที่แฟนมวยเรียกร้องอยากให้มาชก ONE ลุมพินีอ่ะมาตามคำเรียกร้องละ เพชรดำเพชรเกียรติเพชรครับสองไฟต์เขารับไป 700,000แล้วนะโบนัสอ่ะเจอกับเพชรแสนชัยเอ็มยูเด่นนะครับ ก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับ เจอพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีนี่ชิงกันเกิด เพราะช่วงหลังนี่แพ้มาทั้งคู่นะครับ ไฟต์นี้ใครจะแจ้งเกิด และคู่เอกครับ ยอดภูผาวิมานแอร์เจอกับคมอาวุธ FA Group 143 ปอนด์นะครับ ก็เป็นเวทที่ยอดภูผานี่ เรียกว่าบีบลงมานะครับ ไฟต์ช่วงหลังๆเขาต่อย 145 ตัวใหญ่เจอตัวใหญ่ไม่ไหวลองบีบลงมา เจอกับคมอาวุธ น่าจะเคยต่อยกันนะ สมัย 5 ยก แต่ไม่แน่ใจว่าใครชนะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับอ่ะคู่มวยประมาณนี้สำหรับวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ ก็รักใครเชียร์ใครแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ